อย่าใจร้อนนะ
ไม่ต้องแสดงอาการกระเฮี้ยนกระหือรือ
บางคนมาที่วัดอาตมาเนี่ยบอกว่าถ้าพิธาไม่เป็นฉันจะอกแตก นี่ก็เกินไป เอาละช่วงนี้ มันเป็นเรื่องการเมืองสร้างปัญหาไม่ใช่น้อยเพราะคนที่ไปลุ้นไปดันไปชอบไปเชียร์อย่างอาตมาเองก็โดน เราอยู่เมืองนนท์เนี่ยเราเห็นว่าเขาชอบพรรคไหนใครเขาชอบพิธาเขาลงให้หมดเลยพรรคอื่นไม่ได้เลยสักคนหนึ่งเราก็ชมไม่ได้ชมว่าพรรคนี้นโยบายดีนะชมว่าตัวพิธาเนี่ยเขาเก็บอารมณ์เก่งวันที่เขาเดินออกจากสภาเขาก็ไม่ร้องไห้เสียงไม่สั่นเครือน้ำตาไม่คลอเราชมอย่างเงี้ยแต่โดนด่าเลยแต่เราก็ต้องคิดอย่างนี้ถ้าพรรษานี้นะใครด่าเราเรื่องการเมืองเราต้องทำให้พุทธเจ้าบอกว่าเราเป็นเจ้าของบ้านแล้วมีแขกมาเยี่ยม แขกเนี่ยมันก็เอาไอ้นู่นไอ้นี่มาติดไม้ติดมือมาติดปากติดอะไรมันมามันก็มาด่ามาระบายปล่อยให้เรา แต่เราเป็นเจ้าของบ้านเราไม่รับถามว่าของนั้นจะไปอยู่กับใครก็อยู่ในคนที่มาฝากก็เอากลับไป ที่เขาด่ามาเราไม่รับสิ่งที่เขาด่ามาหยาบคายนั้นเขาก็รับเอาไปเป็นนิสัยเป็นสมบัติประจำสันดานเขา คนเนี่ยนะมันมีแปลกอยู่เรื่องรักเรื่องเกลียดเนี่ยพุทธเจ้าเคยบอกว่าความเกลียดเกิดเพราะ ความรัก ความรักเกิดเพราะความเกลียด ถ้าเราเกลียดใครแล้วมันใครไปเกิดไปชอบไปรักไอ้คนที่เราเกลียดแล้วก็ไอ้คนนั้นมันก็เลยพลอยเกลียดเกลียดเพราะคนนี้ไปรักคนที่มันเกลียดถ้า ไปเกลียดคนที่เขาเกลียดเขาก็จะรักเราอาตมาว่าอามาเชียร์พิธาเนี่ยก็เพราะคนเขาไม่ชอบพิธากลุ่มหนึ่งพวกหนึ่งแต่คนเมืองนนท์เนี่ยเขาให้คะแนนเยอะมากอามาเป็นคนเมืองนนท์จะไปขัดแย้งด่าว่าเขาพระก็ต้องมีหน้าที่ชื่นชมให้ศีลให้พร ไม่มีหน้าที่ไปสาปไปแช่งใคร ไปตำหนิติเตียนใครจนเกินขอบเขต ต้องทำใจนะอยู่ทุกวันเนี้ยเขาว่าเราอย่าโกรธลงโทษเขา ในเมื่อเราไม่เป็นจริงเช่นเขาว่าถ้าโกรธเขาเราก็มีปัญหามีทุกข์เราต้องอยู่อย่างไม่เป็นทุกข์ดีที่สุดเครียดทุกข์ตะเพิดเลยกูไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นทุกข์เพื่อการบ้านการเมืองเว้ย เขาตั้งรัฐบาลยังไม่ได้แต่เราต้องตั้งหน้าตั้งตาสร้างฐานะครอบครัวของเราให้เต็มที่เขาตั้งไม่ได้แต่เราตั้งเนื้อตั้งตัวได้มีครอบครัวกินอยู่สมบูรณ์แสดงว่าอัตตาหิอยู่ที่เราพึ่งตัวเองช่วยตัวเองอย่าไปหวังเลยว่ารัฐบาลจะช่วยเราได้เพราะฝ่าเขาจะตั้งตัวตั้งรัฐบาลได้ เขาก็เที่ยวออดออดออดไปขอความนิยมชมชอบไปขอเสียงขอฐานขอคะแนนเราไม่ต้องขอใครมีอะไรทำในหน้าที่การบ้านการเมือง ในการบ้านในบ้านในเรือนของเราอะ เราทำให้ดีก่อนแล้วส่วนนั้นก็มันค่อยเป็นค่อยไปเองอะ มันไม่มีใครโง่ปล่อยให้ ว่างรัฐบาลไปเป็นปี10 ปีก็ต้องอายเขมรดิเขาตั้ง2 อาทิตย์3 อาทิตย์ เลือกตั้ง 2-3 อาทิตย์ก็จะตั้งรัฐบาลแล้วเรายังมัวงี่เง่า มีแต่นักการเมือง อัตตาเขาเรียก อีโก้จัดกะที่สำคัญที่สุดเลยมันมีสัจจาพินิเวศกันมากเกินไป คือมีความหัวแข็งแล้วก็มีคิดอะไรขึ้นมาแล้วก็หัวชนฝาเลย อย่างนี้เท่านั้นอย่างอื่นไม่เอาอย่างอื่นไม่รับรับได้แต่จากตัวที่แนวคิดของตัวเองนี่เขาเรียกสัจจาพินิเวศมันต้องมีธรรมสัจจะเฉพาะเรื่องเฉพาะกรณีเฉพาะบุคคลเฉพาะยุคเฉพาะสมัยบ้าง ไม่ใช่หัวชนฝาอยู่แต่เรื่องแบบนี้ ไม่มีเรื่องใหม่มาไม่ได้เอาแต่เก่าไม่เอาใหม่บางพวกก็จำใหม่ตะพึดตะพือไม่ดูว่าไอ้พวกติดของเก่าอยู่มันยังเยอะพวก เสรีนิยมก็จะเอาแต่เสรีนิยมหัวชนฝาอยู่กับเสรีนิยมมันไม่ดูพวกอนุรักษ์เขาบ้างแต่พวกอนุรักษ์ก็จะอนุรักษ์แบบหัวชนฝาไม่มี เปลี่ยนแปลงอะไรเลย เปลี่ยนไม่ได้เลยอย่างเนี้ยมันก็จะอยู่แบบไม่ค่อยเป็นสุขแต่ประชาชนเนี่ยอย่าไปอินกับการเมือง จนปวดหัวบางคนมาที่วัดมาเนี่ยบอกว่าถ้าพิธาไม่เป็นฉันจะอกแตกนี่ก็เกินไป นะ